มาแล้วครับ แนวแซ่บๆ นะครับ เกี๊ยวซ่าเด้อ พ่อแม่พี่น้องสั่งมากินของโออิชิ แซ่บหลายเด้อ คือสั่งนะครับ มากินบ่อยๆ เนาะ อยู่บ้าน บางเทื่อก็บ่กล้าไปนั่งข้างนอกเด้ โควิดมันหลาย ก็นั่งกินอยู่บ้านนี่ล่ะ กล่องหนึ่งก็ได้ห้าชิ้น น้ำจิ้มก็พอดี อันนี้ก็สั่งอันกุ้งเทมปุระมานำเด้อ ของฟูจินะครับ มื้อนี้ อ้าว สไตล์ญี่ปุ่นนะ มีเป็นกุ้งเทมปุระ แล้วเพิ่นก็ทอดอันหยังนะ สาหร่ายบ่ เทมปุระมาให้ แซ่บอยู่เด้อล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นก็นานๆ ทีกินได้เนาะ แต่ถ้ากินบ่อยก็เลี่ยน แต่ว่ามื้อนี้อยาก ก็เลยสั่งมาสองอย่างเลย ทั้งกุ้งทั้งเกี๊ยวซ่านะครับ โอ้ย บ่ให้อวดได้ยังไสเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ดูดู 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 แต่มักขวดน้ำจิ้มนี่แหม ตาฮักคัก กินก็บ่หมด เพิ่นให้หลายคักเด้อ น้ำจิ้มเพิ่นบ่หวงเลย มักหลายเด้อ อันถ้าเกิดว่าสั่งมาก็ต้องกินเลยเด้ เพราะว่ามันสิหายกรอบเนาะ มันสิบ่แซ่บนะครับ คันกินก็กินโลดแล้วนะครับ ปกติเด็กก็มักเก็บอันวิดีโอของกินเอาไว้เนาะ มีความสุขเนาะ คนกินเล็กๆ น้อยๆ ก็มีความสุขหลาย เกี๊ยวซ่านี่ก็แซ่บหลายเด้อ ถ้าเป็นเกี๊ยวซ่านี่มักกินของโออิชิแหม ใส่ข้างในมันแซ่บ ทอดกรอบๆ คันกินตอนเหี่ยวบ่แซ่บเด้อ ซุมนี้นะ ต้องกินตอนร้อนๆ นะครับ ก็จะแซ่บหลายเด้อ ไปสั่งกินโลดเด้อ โออิชินะครับ กับฟูจินะครับเด้อ